ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by PSD นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูบ้านหลังเล็กของทางร้านนะครับเป็นบ้านไซส์เล็กนะครับราคาประหยัดประหยัดของทางร้านนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดของบ้านกันเลยไป้าย ครับผมบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านขนาด3คูณ5เมตรนะครับเป็น1ห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้จะไม่มีห้องน้ำแต่ว่า บ้านหลังนี้จะเป็นงานไม้เก่านะครับเป็นงานไม้เก่า 100% เลยนะครับบ้านหลังนี้เดี๋ยวเดินเข้ามาดูเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในตัวบ้านเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าบ้านฝั่งนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับเป็นม้านั่งเป็นตัว L เลยนะครับเต็มหน้าบ้านเลยนะครับเป็นเอาไว้สำหรับพักผ่อนนะครับในส่วนหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ เดินตามมาฝั่งนี้เลยนะครับ หน้าบ้านตรงนี้นะครับความกว้างของหน้าบ้านตรงระเบียงนะครับกว้างอยู่ที่3คูณ2เมตรนะครับเป็นพื้นที่นั่งยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีม้านั่งให้นะครับ ส่วนบ้านฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ฝั่งนี้หน้าต่างนะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาดูใกล้ๆเลย หน้าต่างพวกนี้จะเป็นบานพับนะครับ เป็นงานบานพับนะครับ ตรงนี้หน้าต่างเราก็ใส่กระจกให้เรียบร้อยเป็นสีชานะครับ สีชาแต่ว่าหรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้ หน้าต่างสีอะไรก็สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ หลังคานะครับหลังคาของเราจะเป็นสันไทยนะครับ สันไทยลอนสเปนนะครับ ด้านนอกเรากุเป็นยิปซัมให้นะครับ ภายนอกเรากุเป็นยิปซัมนะครับ ห้องนอนนะครับตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอน ห้องนอนขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตรนะครับ ตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวเดินตามมาดูด้านหลังเลยนะครับ ถึงตัวนี้นะครับ ถึงตัวนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็ทำประตูด้านหลังออกให้นะครับ เผื่อเราลูกค้าต่อเติมทำห้องน้ำห้องครัว มีบันไดออกให้มีประตูต่อบันไดลงให้เผื่อลูกค้าเอาไปต่อเติมด้านหลังเองนะครับ รอบบ้านก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างตรงนี้เป็นระบายอากาศให้ หรือว่าถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถ เลือกได้นะครับ สามารถออกแบบกับทางร้านของเราได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของในตัวบ้านกันป้าย บ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับบันไดนะครับ ลูกค้าขอฟิกนะอันนี้ลูกค้าเลือกว่าบันไดขออยู่ฝั่งขวามือของทางบ้านนะครับ ก็ขึ้นด้านข้างบ้านนะครับ เราสามารถเลือกได้เนาะอยากได้ข้างหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เราสามารถเลือกทำได้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะส่วนบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ส่งลูกค้าเราจะส่งมอบที่จังหวัดชุมพรเนาะจังหวัดชุมพรอำเภอชวี ลูกค้าท่านไหนอยู่แถวๆนั้นสามารถแวะมาชมบ้านตัวจริง บ้านตัวอย่างของทางร้านของเราได้นะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ตรงนี้บันไดจะเป็นบันได3ขั้นเนาะความสูงของบ้านมันจะอยู่ประมาณ 80นะครับ80 เซนนะครับเดินขึ้นมาบนตัวบ้านเลยโอ้โหดูงานไม้เก่าตรงนี้ดูพื้นสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ลงเป็นสีสักทองนะครับ ลูกค้าขอเลือกเป็นสีสักทองนะครับ งานไม้ละเอียดละเอียดเลย ดูงานพื้น พื้นเสมอกันเนียนกริบเลยนะครับเนียนกริบเลยตรงนี้นะครับส่วนด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับม้านั่ง สามารถนั่งพักผ่อนสบายๆเลยกว้างๆเลยด้านหน้าบ้านกว้างๆเลยนะครับสามารถนั่งพักผ่อนเพื่อนฝูงมาสามารถอยู่หน้าบ้านของเราได้นะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนเรากุเป็นยิปซัมนะครับ เป็นยิปซัมเนาะส่วนระบบไฟบ้านหลังนี้บ้านไซส์เล็กของเรานะครับระบบไฟเราจะหย่อนเป็นสายไฟไว้ให้เนาะหย่อนเป็นไฟโคมไฟหย่อนเป็นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟไว้ให้นะครับในส่วนของ บ้านนะครับส่วนระบบไฟนะครับวันนี้ก็จะกุยิปซัมเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูในตัวบ้านนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของในตัวห้องนอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูบานพับเนาะเป็นประตูบานพับเข้าไปนะครับเปิดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเดินตามเข้ามาเลยนะครับห้องนอนนะครับตรงนี้ห้องนอนขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตรนะครับ3คูณ3เมตรกุเป็นยิปซัมนะครับพื้นนะครับพื้นเป็นไม้จริงนะครับเป็นไม้จริง เนียนกริบเหมือนกันไม้แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นยิปซัมหย่อนสายไฟไว้เรียบร้อยนะครับกล่องไฟเราหย่อนตำแหน่งไฟไว้เรียบร้อยส่วนหน้าต่างนะครับหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานพับนะครับหน้าต่างบานพับ นี่สามารถเปิดนะครับมีขอเกี่ยวมาให้เรียบร้อยล็อกเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้ โอเคในส่วนของตัวบ้านนะครับประมาณนี้นะครับชมรายละเอียดของบ้านไปเรื่อยๆเลย โอเค ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ เราขายในราคา 155,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถสอบถามมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร 093-496-8035 ได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับขอบคุณ